สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่ที่ร้าน You and I Premium Suki Buffet แต่ก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง iamGraph ก่อนนะคะ You and I นะคะเป็นร้านบุฟเฟ่สุกี้สไตล์จีนที่ไม่เหมือนใคร แต่รับรองว่าตอบโจทย์คนรักชาบูสุกี้แน่นอน วัตถุดิบของเขานะคะ ชูโรงเรื่องความเป็นพรีเมียม ในเรื่องของราคานะคะเขาก็มีให้เลือกถึง สี่ แบบ สะดวกราคาไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ แต่ละแบบก็จะมีความมากน้อยของเมนูเนี่ยต่างกันนะคะ วันนี้กราฟมากินเป็นครั้งแรกก็ขอลองแบบจัดเต็มเลยละกันเลือกเป็น Ultimate Buffet นะคะ เพราะว่าราคาเนี้ยเนี่ยสามารถสั่งได้ทุกเมนูในร้านเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ดื่มได้ไม่อั้นนะคะ แล้วก็รวมถึงไอศครีมฮาเกนดาสให้กินฟรีด้วยค่ะ พอเลือกราคาได้แล้วเนี่ยก็ไปเลือกน้ำซุปค่ะว่าเราต้องการน้ำซุปอะไรนะคะ ระหว่างรอเนี่ยเราจะสามารถสั่งเมนูพรีเมียมจาก คิว อาร์ Code ในมือถือก็ได้ หรือเราจะไปสำรวจบาร์อาหารก็ได้ค่ะ จุดเด่นของเขาคือไม่ว่าคุณจะทานบุฟเฟ่ราคาไหนนะคะ ก็สามารถไปตักลายอาหารบนบาร์ของเขาได้เลยค่ะ ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายเลยทุกคน นี่แค่มุมผักกับน้ำจิ้มนะคะ จัดไว้สะอาดสะอ้านน่าตักมากๆเลย มุมของสดค่ะ เห็นแค่นี้ก็อยากตักแล้วก็เอาไปลวกไปต้มแล้วนะคะทุกคนไม่ไหวแล้วละลานตามากๆเลย แล้วเขาก็ยังมีเส้นด้วย โอ้โหแบบมีให้เลือกเยอะอ่ะ ใครที่ทานเนื้อนะคะ เช่นเนื้อวัวเนื้อหมูเนี่ยเขาก็มีเครื่องสไลด์มาตั้งสไลด์ให้สดๆตรงนี้เลย เมนูอาหารทานเล่นเขาก็มีนะคะ ไปตักมาทานรองท้องก่อนก็ได้นะ ระหว่างรออาหาร บาร์เครื่องดื่มจ้า ก็มีเป็นน้ำอัดลม น้ำผลไม้นะคะ ทั่วไป แต่ที่ไม่ทั่วไปก็คือมี Slurpee ด้วยทุกคน ว้าวเลย ของเขายังไม่ทันตกลงท้องมาสำรวจของหวานก่อนเลยนะคะ จะได้วางแผนการกินถูก ไอติม homemade ทุกคนเขาตักไว้ให้เป็นลูกๆเรียบร้อยเลยพร้อมทาน มุม ดี ไอ วาย นะคะ ใครอยากทำแพนเค้กนะคะ หรือทำน้ำแข็งใสเนี่ย ก็มาโซนนี้เลยจ้า ยังไม่หมดค่ะทุกคนเขายังมีขนมซ่อนอยู่ในตู้อีก มีเจลลี่เพนาคอสต้านะคะ มีผลไม้ แล้วก็มี เอ่อเครื่องขนมไทยนะคะ แบบว่าไปใส่ในไอติมเนาะ หรือว่าไปใส่ในน้ำแข็งใสก็ได้อะโอ้โห บาร์ของ You and I เขาจัดเต็มจริงๆทุกคน นี่ไม่รวมกับที่เราสั่งไปในมือถือเมื่อกี้นะ ละลานตาไปหมดขอกลับไปตั้งหลักที่โต๊ะก่อน น้ำซุปเลือกเป็นหอยเป๋าฮื้อกับต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ กิมมิกน่ารักน่ารักของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีน้อง robot ช่วยเสิร์ฟอาหารให้เราถึงโต๊ะเลยค่ะ ช่วยลดการสัมผัสได้นะคะ มาละจ้าเนื้อพรีเมียมของเรา ถ้าใครเลือกแบบ Ultimate Buffet เนี่ยสามารถลิ้มลองเนื้อเกรดพรีเมียมได้ถึง สาม แบบทั้ง Wagyu Premium Chuck Roll ยู เอส Prime Chuck Eye Roll และคาราร่าวากิวที่สั่งได้ไม่อั้นเลยจ้า ที่นี่นะคะเขาเต็มที่มากๆเลยอะทุกคนดูชิ้นของเนื้อ มันใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบสไลด์บางๆเอา feeling อะไรอย่างเงี้ยไม่นะทุกคนคือเขาสไลด์แบบชิ้นใหญ่ไม่ห่วงเลยอะเต็มปากเต็มคำคุณภาพเขาดีจริงๆทุกคนครั้งแรกติดใจเลย กลับมาถึงบ้านเบนยังพูดถึงอยู่เลยค่ะ นอกจากสามเนื้อนี้นะคะ ก็ยังมีเนื้ออื่นๆ ลองไปเลือกสั่งกันได้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะคะ เมนูหมูเขาก็มีเหมือนกันทุกคน ความพรีเมียม ความสด ความหลากหลายของเมนูเขามีเหมือนฝั่งเนื้อเลย ลองเลือกลองสั่งได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีฝั่งของอาหารทะเล ไข่หมึกก็มา หอยนางรมตัวบิ๊กบึ้มนะคะ ซาชิมิหอยเป๋าฮื้อ หอยเชลล์ญี่ปุ่น กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มากอะทุกคน ซุปต้มยำกุ้งงั้นขอใส่กุ้งลงไปหน่อยนะ
No.
อ่ะ ลองใหม่ สวยงาม ปลาไหลย่างซีอิ๊ว เมนูนี้กับชอบมากเลยอ่ะทุกคน คุโรบุตะชีส เอาไปใส่ตะแกรงแล้วลวกออกมานะคะ กินข้าวกันจนสาแก่ใจแล้วก็ต่อกันด้วยของหวานไอติมฮาเกนดาสนะคะ โอ้ย สุขแบบหาใดจะเปรียบ มาทานพรีเมียมสุกี้บุฟเฟ่ที่ร้าน You&I วันนี้นะคะกับรู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าในเรื่องของวัตถุดิบของเขาว่าทุกคนมันสดและมันรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ เป็นอีกหนึ่ง choice ของร้านบุฟเฟ่สไตล์ต้มๆได้เลยค่ะ ไปกินมาแล้วชอบเมนูไหน คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ครั้งหน้าจะได้สั่งบ้าง คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย